สวัสดีครับ วันนี้ได้มา กินสักทีเต่าบิน รอคิวนานมากแต่นี่เนื่องจากห้างมันจะปิดแล้วครับ มันเป็นตู้มหัศจรรย์สำหรับเชิงวิศวกรรมมากๆเลยเพราะตู้มันนิดเดียวเองอะแต่เมนูมันดูดิ มีทั้งเย็นทั้งร้อน มีทุกอย่าง
อย่าลืมใส่เบอร์โทรเพื่อสะสมแต้มเต่าบินนะคะ
สุดยอดจริง ๆ ปั่นได้ด้วยต่างหาก ที่สำคัญคือเราต้องมาดูรสชาติกันครับทำได้ยังไงวะ ปกติคิวนะจะยาวประมาณ สิบ คนนะครับ เราดูขนาดตู้นะเทียบมือ นี่นี่นี่ขนาดตู้นะ หน้าจอทัชสกรีน อีก สิบห้า วิ แต่เราดูเมนู เอสเปรสโซ่ double เอสเปรสโซ่ดำร้อนเย็นลาเต้ คาปูชิโน่ มอคค่า คาราเมล คาราเมลลาเต้ยังมีเลย กาแฟนม มาดูนี่ คาราเมลร้อน tea โซดา มาแล้ว
ก่อนนะคะ
โอ้โห
โอกาสหน้า
ไหนลองชิมสิ ชิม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 เลย ชิม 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 สิ่งสำคัญคือต้องชิม ไหนดูสิ อร่อยไหม ยี่สิบบาท โอเคอะครับ ตอนนี้เรากำลังรอ ในอีก สี่สิบ กว่าวินาที เป็นโกโก้เย็น มันมหัศจรรย์มากเลยอ่ะ เป็นตู้ที่มหัศจรรย์จริงๆ สำหรับผมนะ ในการทำด้านวิศวกรรม คุณทำได้ยังไงอ่ะ ดูสิ เมนูเยอะขนาดนี้อ่ะ ตู้เท่านี้ น้ำแข็งก็มี ร้อนก็ได้ โซดา เป๊ปซี่ยังมีเลย ผมสนใจมากเป็นพิเศษ เพราะว่าผมทำปริญญาโท ตู้ พวกอุปกรณ์พวกเนี้ย ตู้แรกๆของประเทศไทยเลย ทำวิจัยด้วย คิดว่ายังไงอ่ะ อนาคตมันต้องมา ผ่านจากตรงนั้นมา สิบห้าปียี่สิบปี
เสร็จแล้วค่ะ
นั่นมาแล้วเห็นไหม
อย่าลืมหยิบ หลอด ฝา
มาแล้ว
นะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
ได้ละ คราวนี้ต้องลองชิมครับ โกโก้ เฮ้ย สามสิบห้าบาท อร่อย อร่อยมากด้วย อร่อยมาก ไปละ เต่าบิน บาย สุดยอด อร่อยครับ ไว้เจอกันใหม่